รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรานัดกัน เจอกัน ไปด้วยกัน ตามหาความฝันอันรื่นรม
ไปเลยไป แอบบินตามนกบิน แอบปลอมเป็นก้อนหิน แปลงร่างเป็นแมลงจักจั่น ถ้าอยากจะปีนก็ปีน แต่เราต้องมีพลัง ต้องเสริมกำลังด้วยการร้องเพลง เด็กสนจนเทวดา บนฟ้ายังกลุ้มใจ ส่งดาวประกายสุขใส ไว้ในใจเด็ก หากหัวใจยังงามตราฟ้าครามยังดีเรามี ทุ่งแสงตะวัน ค่ำคืนพลีดาว เช้ามีตะวัน ตราบใดโลกมีคนหวานฝัน ดาวสดใสเด็กสวยงาม
สวัสดีค่ะ ชุมชนในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็อยู่ในขุนเขาแบบคนปากะยอที่บ้านห้วยหินลาดนอกอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย เขาบอกว่าเขาไม่อยากให้ลูกหลานออกเดินทางจากหมู่บ้านไปเรียนไกลๆ ในขณะเดียวกันถ้าอยู่ใกล้ชุมชนก็ได้เรียนรู้วิถีชีวิตของบรรพชนของตนเอง จึงมีการจัดเรียนการสอนที่ทำให้ทุ่งข้าวและภูเขาเป็นห้องเรียนของเด็กๆ รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ติดตามในทุ่งแสงตะวันค่ะ
สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
บ้านห้วยหินลาดนอกแยกจากถนนใหญ่เข้ามาประมาณ4 กิโลเมตรเข้าออกลำบากเพราะว่าเป็นเส้นทางขึ้นเขาลงเขาจึงค่อนข้างเป็นเอกเทศค่ะ หมู่บ้านห้วยหินลาดนอกอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเป็นชุมชนชาวปกากะญอค่ะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านดั้งเดิมที่อยู่กันมาหลายชั่วอายุคนใช้ชีวิตพึ่งตนเองหาอยู่หากินในธรรมชาติเหมือนสมัยปู่ย่าตายาย โรงเรียนบ้านห้วยหินลาดนอกอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายทั้งโรงเรียนมีนักเรียน7คน4คนอยู่อนุบาลและป.1 3คนนี่เป็นเด็กโตป.2 2คนป.4 1คน แล้วจะเรียนกันยังไงล่ะคะเนี่ย แม้จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆเด็กก็มีน้อยอยู่ในชนบทห่างไกลแต่โรงเรียนบ้านห้วยหินลาดนอกล้ำสมัยมากโรงเรียนกับชุมชนร่วมมือกันจัดการเรียนการสอนให้เด็กๆ วันนี้เด็กนักเรียน3คนคือเลโดเด็กชายชัชวาลโยโพแฮชั้นป.4 เมื่อเหอะเด็กชายศักดิ์พิชัยโยโพแฮ เต้โปโป เด็กชายวีรชัยปู่แคระป.2 มาเรียนรู้ชุมชน ครูก็มี3คน คือครูธีรศักดิ์จอเตะ ครูกาสีชิโย เป็นครูชุมชนที่สอนในโรงเรียนค่ะ ส่วนครูถนัดจสุเป็นครูภูมิปัญญาค่ะ ครูภูมิปัญญาคือคนในชุมชนที่ผลัดเปลี่ยนกันมาสอนเด็กๆเรียกว่าเรียนและสอนกันแบบตัวต่อตัวเลยทีเดียว วันนี้มีภูเขาเป็นห้องเรียนค่ะ
น่าเรียนอยู่ในห้องไม่สนุก เรียนในป่าเพราะว่าได้เห็นนก อยู่เยอะ ได้เห็นตั๊กแตน ได้เห็นผีเสื้อ จักจั่น ก็สนุกกว่า มีต้นไม้ดอกไม้ มีนก
เส้นทางนี้เป็นทางที่ชาวปกากะญอบ้านห้วยหินลาดนอกใช้เดินทางเข้าป่าเพื่อทำมาหากิน
ชาชี
ป่าเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตคนที่นี่ตั้งแต่เกิดจนตาย ระหว่างทางมีจุดเรียนรู้ของเด็กๆที่คนในชุมชนร่วมกันกำหนดเอาไว้แล้วค่ะ
อยู่ที่โอปาชาปาโคต้น
ตรงนี้
ตรงนี้มีความเชื่อ
เชื่อ
ฐานการเรียนรู้ของเด็กๆมี 15 ฐานด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ที่โรงเรียนในชุมชน เรื่อยมาจนถึงในป่า มีป้ายอธิบาย ยิ่งมีคุณครูตัวจริงมาสอนในป่าด้วย เด็กๆก็ยิ่งเข้าใจความหมายของแต่ละจุดได้ดีขึ้น ใช้ทั้งภาษากลางและภาษาถิ่น เด็กๆจึงไม่ต้องกังวลเรื่องการสื่อสารเสนอความคิดเห็นค่ะ
บอกว่าจะมาบอกควรจะสิอะไรบอก
เปิดนะครับเหมือนกับน้องเขาเปิดมากเลยก็คือสามารถ ใช้เราไม่ต้องเกรงว่าต้องใช้ภาษากลางเหมือนอยู่ที่โรงเรียนก็แต่ถ้าเรียนในนี้เราเองก็เปิดด้วยเพราะว่าเราใช้ภาษาพื้นสอนแล้วก็ตัวหนังสือที่สอนก็คือเป็นภาษากลางอยู่แล้ว แล้วก็เราก็พยายามให้น้องเขาอ่านแล้วก็เราไม่ได้ตรงไหนแล้วก็จะเพิ่มเติมให้
ป่าเป็นโรงพยาบาลหรือคลังยาของชาวปกากะญอด้วยค่ะ ความรู้เรื่องสมุนไพรที่ถ่ายทอดกันมารุ่นต่อรุ่นทำให้คนบ้านป่าพึ่งตัวเองได้เรื่องสุขภาพ
ที่เจ็ดสมุนไพร เวน
เออ
บริเวณที่มีสมุนไพร คืออยู่ มาก
เป็นมีอะไร
คนละเธอ ที่งานผมว่า โอเคแล้วเนี่ย
ในผู้แก่ผู้ชายนั้นก็สมมติว่า ถามว่ารู้จักสมุนไพรที่รู้จักมีอะไรบ้าง เขาจะบอกว่ามีผมก็จะถามว่ายาแก้ไอยา แก้ปวดท้องยา เจริญอาหารมีอะไรบ้าง
ก็โดดสู้นะไม่คอเลยนะ
ป่าชุมชนและคนปกากะญอใช้ชีวิตควบคู่กันมาอย่างสมดุล ป่าของชาวปกากะญอมีหลายแบบนะคะ หากเด็กๆต้องออกไปเรียนและเติบโตภายนอกโดยขาดการปลูกฝังเรื่องเหล่านี้คนรุ่นใหม่ก็จะไม่รู้คุณค่าภูมิปัญญาและป่าของชุมชน
กินตัวอะไรนะ
หนู
หนูไม่ใช่หนุน
หนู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 
สิ่งที่อยากจะถ่ายทอดไม่ใช่การอ่านหนังสือออกอย่างเดียว แต่ที่สำคัญกว่าคือการปลูกฝังแนวคิดการอนุรักษ์ป่าและการใช้ประโยชน์จากป่าค่ะ
ชูที่แปดป่าใช้สอย
ป่าใช้สอยไว้ทำอะไร
เอาไว้ ตัดไม้
ตัดไม้ไปทำ
บ้าน
ไปทำบ้าน
ที่ห้ามก็มีอยู่สองก็คือป่าช้ากับป่าต้นน้ำครับไม่สามารถที่จะ ใช้ได้เนาะป่าใช้สอยได้แต่ที่เป็นป่าใช้สอยคือจะมีทั่วเลย แต่ว่า ถ้าจะตัดไปทำอะไรคือต้องผ่านคณะกรรมการก่อนครับว่าไม้พวกนี้จะไปทำอะไร เป็นจุดที่ให้เด็กเนี่ยมาเรียนรู้เป็นพิเศษเหมือนกันเพราะว่า จะเป็นเยาวชนในอนาคตนะว่าจะเรื่องจะเป็นการสืบทอดหรือว่า สืบต่อกับรุ่นต่อรุ่นไงคือรู้จักการจัดการทรัพยากร
ถ้าเป็นอย่างนี้การเข้าป่าครั้งต่อๆไปเด็กๆก็จะยิ่งจำชื่อสมุนไพรและรู้จักต้นไม้ได้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจากห้องเรียนในขุนเขา อีกสักครู่ไปดูห้องเรียนในทุ่งข้าวกันค่ะ
ลงแขกแต่ลงแขก
สนับสนุนโดย ใหม่ Toyota Hilux Vigo Champ บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
เด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยหินลาดนอก จังหวัดเชียงราย มาเรียนรู้เรื่องไร่หมุนเวียนค่ะ ไร่หมุนเวียนอยู่กลางหุบเขา ช่วงนี้มีกองฟางที่ชาวบ้านเพิ่งเก็บเกี่ยวเสร็จเป็นที่นั่งชั้นดีเลยค่ะ เด็กๆขอใช้ทุ่งข้าวเป็นห้องเรียนศิลปะ วาดรูปต้นไม้ที่มีอยู่มากมายในไร่ข้าว ทั้งที่กินได้และใช้ประโยชน์
ให้เด็กๆเรียนรู้พืชพันธุ์เนาะพืชพันธุ์ที่มีอยู่ในไร่หมุนเวียนครับว่า มีอะไรบ้างในดินมีอะไรบ้างที่มันเป็นต้นมีอะไรบ้างที่มันเป็นเครือมีอะไรบ้างนี่ครับ ก็เด็กๆก็สามารถตอบได้ เราถามว่าในดินมีอะไรบ้างเด็กๆก็บอกว่ามีเผือก มีมันมีมันสำปะหลัง
ไร่หมุนเวียนจะปลูกข้าวเป็นหลัก อยู่ในหุบเขาอันสมบูรณ์ ไม่ต้องใส่ปุ๋ย ไม่ต้องใส่ยา ไม่ต้องดูแลมาก ปลูกพืชอาหารที่จำเป็นต่อชีวิตไว้หลายชนิด สามารถมาหาของกินได้เกือบตลอดปี ตอนนี้เด็กๆจะพาไปรู้จักต้นไม้ต่างๆในไร่ข้าวค่ะ
อันนี้คือพริก อันนี้คือมุสา พริกกับมุสาคืออันเดียวกัน
มีพืชอีกหลายชนิดที่หว่านและปลูกไปพร้อมข้าว เริ่มให้ผลผลิตหลังการเก็บเกี่ยวข้าว เช่นแตง ถั่วพลู งา มะเขือเทศ พืชหัวใต้ดินก็มีเผือกมันอีกหลายชนิดเลยนะคะ ไร่ข้าวเป็นเหมือนซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนปกากะญอ แม้แต่ดอกไม้ที่ใช้ประกอบพิธีกรรมต่างๆในชุมชนก็ปลูกไว้เช่นกันค่ะ
พบ ดอกเหลือง พก ดอกแดง
ผมว่านั่นเป็นเรื่องของจิตวิทยาด้วยครับเด็กเนี่ยจะได้มีความรักในเผ่าพันธุ์ของตัวเองด้วยตั้งอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ รักครอบครัวรักชุมชนแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ถึงแม้ว่าเด็กจะจบออกจากที่นี่แล้วก็ไปเรียนที่อื่นไกลๆครับอย่างน้อยเขาก็ยังมีภูมิที่ เขายังมีภูมิเดิมอยู่
ช่วงเก็บเกี่ยวอย่างนี้ ชาวบ้านและกลุ่มญาติมิตรจะเอาแรงช่วยกันเกี่ยวข้าวและนวดข้าว เป็นวิถีพึ่งพากันที่ยังคงอยู่ เด็กๆแวะเวียนไปเรียนรู้การตีข้าวจากคุณครูในท้องทุ่งค่ะ ปลูกข้าวไว้กิน เหลือก็แบ่งปันไปช่วยเหลือญาติพี่น้องคนอื่นๆที่เดือดร้อน ถ้าเด็กๆออกไปเรียนนอกชุมชน การเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ก็ไม่เกิดขึ้น โปโปบอกว่าเรียนรู้เรื่องการฟาดข้าวและเทคนิคต่างๆจากพ่อค่ะ
มาให้ดีๆครับ แล้วมาไม่ดีมาลุก ช่วยกันทาง มาจะใส่สีเหลือง เป็นย่างกาด้วยเป็นเครื่องการด้วยนะ
บทเรียนจากตำราก็ไม่สู้บทเรียนจากการลงมือทำจริงๆ ผู้ใหญ่ใจดีในชุมชน พร้อมจะถ่ายทอดความรู้ให้เด็กๆในทุกเรื่อง มีชุมชนอันกว้างใหญ่เป็นห้องเรียน เมื่อความรักความภูมิใจในชุมชนมากพอ โลกภายนอกจะเป็นอย่างไรก็ไม่น่ากลัวค่ะ
โอ้ท้องฟ้าและหุบเขา นั่นคือห้องเรียนของเรารอบตัวเรา มีให้พวกเราเรียนรู้ทั้งปี บนนี้ที่บ้านเรา จากพืชพันธุ์ใดๆ เจ้าพวกแมลงแสนสนสนอย่างไร เราก็ยังว่าสนใจทุกที ยิ่งสนสิยิ่งดี ไม่ต้องไปไหนไกล รอบรอบตัวทั้งหลาย ธรรมชาติสดใส เป็นเหมือนคุณครู ท้องฟ้ายังกว้างไกล มาเธอไปเรียนรู้ รอบตัวมีให้ดูให้เห็นเส้นทางโอ้ห้องเรียนในหุบเขา
หลังจากใช้ขุนเขาและท้องทุ่งเป็นห้องเรียนก็ต้องกลับมาสรุปความรู้กันหน่อยนะคะ เมื่อวานไปเรียนรู้อะไรในป่ามาบ้าง คุณครูจะให้การบ้านเป็นวิชาต่างๆถอดองค์ความรู้บูรณาการเป็นสาระวิชา
แก้ท้องปวก
คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยส่วนพละศึกษาก็คือการปีนเขาเดินเขาและสำรวจท้องทุ่งนั่นเองค่ะ
แบบนี้ดู คือเขียนเสร็จแล้วเราเลือกจุดไหนโรงเรียนหินลาดนอกคิดว่า น่าจะคือเป้าหมายหลักของชุมชนที่จะทำก็คือเป็นโรงเรียนชุมชน นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ย เราขอสังกัดจากสปท.ไม่ได้ก็คือ ก็สังกัดของกศน.นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นก็ คือตอนนี้เรายังคุยกับกศน.ไม่ชัดเจนว่า ชุมชนจะมีส่วนร่วมในการจัดการขนาดไหน ในโรงเรียนนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วนะชุมชนได้คุยกันเองแล้วว่า งบประมาณที่ชุมชน หรือว่าโรงเรียนเองจะจัดหาเอง จะจัดการเอง แล้วเรื่องครูเรื่องอะไรเนี่ยชุมชนจะมีส่วนร่วมในการ จัดการแล้วก็จะมีการอบรมครูอะไรอย่างนี้ชุมชน แต่ว่าที่ทางในอนาคตเนี่ยคือถ้ามีเด็ก เยอะกว่านี้ ก็ชุมชนอาจจะต้องมีส่วนร่วมในการสอนมากกว่านี้ คือหลักสูตรต่างๆในชุมชนก็ จะชงเข้ามาในโรงเรียนมากกว่านี้เอามาเขียน
เด็กๆเรียนวิชาจากชุมชน แต่ก็ได้เรียนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาด้วยนะคะ
เขียนอธิบายออกมา อธิบายสรุปออกมาให้มันพอเข้าใจ
ตอนนี้ชุมชนให้เด็กๆสอบเทียบเลื่อนชั้นไปกับการศึกษานอกโรงเรียนในระดับประถมศึกษา แต่เมื่อวันหนึ่ง เด็กๆเรียนจบชั้นประถม เลื่อนขึ้นชั้นมัธยม ต้องออกไปเรียนนอกชุมชน ทุกคนก็เชื่อมั่นได้ว่า เด็กๆจะโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้วค่ะ โรงเรียนเล็กๆแบบโรงเรียนบ้านห้วยหินลาดนอกอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนี้นะคะยังมีอีกหลายโรงเรียนในประเทศไทยค่ะ โรงเรียนที่เราได้เห็นนี้บางปีก็มี7คน10คน10กว่าคนถึงแม้ว่าดูแล้วหลายคนเป็นห่วงแต่ว่าคนในชุมชนเขาไม่ห่วงค่ะเขามีความภูมิใจแล้วก็พอใจที่ลูกหลานได้เรียนรู้มีวิชาความรู้ในขณะเดียวกันก็เรียนรู้วิถีชีวิตภายในชุมชนตนเองด้วยมีเรื่องราวที่น่าสนใจในโรงเรียนขนาดเล็กอีกมากเลยนะคะแล้วทุ่งแสงตะวันจะมาบอกเล่าให้ฟังค่ะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรติดต่อเราได้ที่ www.PAYAI.com นะคะส่วน Facebook ก็คือทุ่งแสงตะวัน 20 ปีแล้วแลกเปลี่ยนกันค่ะพบกับทุ่งแสงตะวันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
เป็นทุ่งส่องแสงมีแรงหลายคนช่วยสร้าง กว่าจะ ทางเส้นทางสู่ท้องทุ่งแสนกว้างใหญ่ ทุ่งแห่งความรัก ทุ่งแห่งความหวัง ทุ่งแห่งความรู้ที่เราได้ปลูกที่เราได้ปั้น ทุ่งแห่งความฝัน ทุ่งแสงตะวัน